สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฮันน่านะคะ แล้วก็ไวกิ้งฮิวโก้และฮันนี่ค่ะ ใน Cottage Living สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบ ค่ะ แล้วก็เป็น อี พี สุดท้ายนะคะสำหรับซีรีส์ The Sims สี่ Cottage Living นะคะ ผู้ดูแลชนบทนะคะ เพราะว่านะคะฮันน่าได้ทำปณิธานครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เอมี่ก็เลยคิดว่าโอเคก็ควรจบซีรีส์นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ แต่ก่อนที่จะจบไปนะคะ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่า ฮันน่านะคะตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็คือพี่เอมี่ได้ ให้ฮันน่านะคะทำเป็นฟาร์มไก่ทองคำค่ะ โดยเธอจะขายไข่ทองคำนะคะ เป็นงานหลักของเธอนะคะ ซึ่งในการขายไข่แต่ละครั้งนะคะ เธอก็ได้เงิน หลักพันเลยนะ หลักพันจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ นี่คือไข่ทั้งหมดนะคะ ที่ฮันน่าเก็บได้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งไข่หิน obsidian นะคะ ซึ่งการขายแต่ละครั้งน่ะก็ได้เงินเยอะอยู่นะ ไข่หิน obsidian เนี่ยขายได้ครั้งหนึ่งก็ใบละร้อยถึง ร้อยถึงร้อยห้าสิบนะคะ โอเคขายไปเลยนะ แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยได้ไม่เยอะแล้วค่ะ ใบหนึ่งก็แบบใบละสิบถึงยี่สิบเหรียญเท่านั้นเอง แล้วแต่คุณภาพนะคะ โอเค ไข่ทองคำที่ฟักได้นะคะ จะขายได้ใบละ สามร้อยเหรียญเลยนะ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขากกเพื่อให้ได้ลูกเจี๊ยบอย่างเงี้ย หรือเพื่อขยายพันธุ์เงี้ย เราก็สามารถขายเลยได้นะคะ แต่อันนี้พี่เอมี่จะไม่ขายนะคะ จะเดี๋ยวให้เขาแบบขยายพันธุ์ต่อนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อไก่มาเพื่อแบบเพื่อมาแปลงร่างให้เขาเป็นไก่ทองคำนะคะ เราก็จะได้ลูกเจี๊ยบที่เป็นไก่ทองคำเลยค่ะ ส่วนไก่ทองคำที่ฟักไม่ได้นะคะ ก็ จะได้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เหรียญเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คุณภาพนะคะ อย่างอันนี้ขาย สิบเอ็ด ใบได้ สองพันสามร้อย เหรียญนะ เพราะฉะนั้นก็ขายไปเลย เห็นไหมบอกแล้ว ขายเฉพาะไข่ทองคำก็ได้นะคะ เพราะว่าไข่สีสีพวกนี้นะคะ มันยุ่งยากมากเลยนะคะ ในการที่จะทำให้ได้ไข่สีขึ้นมา โอเค มันเป็น challenge มันก็โอเค น่าสนุกนะคะ เพราะว่าเอาไข่สีส้ม ไข่สีเขียว ไข่สีฟ้า มารวมกันเป็นอาหารสัตว์ เพื่อให้ได้ไข่สีรุ้งอ่ะ มันก็โอเค มันก็ ท้าทายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดคิดเป็นตัวเงินแล้วว่าไข่พวกนี้แบบไข่สีรุ้งอะถ้าได้มาก็ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ซึ่งได้น้อยกว่าไข่ทองคำแล้วก็ยุ่งยากกว่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่เอมี่เลยให้ฮันน่าไม่เน้นทำไข่สีสีแล้วค่ะเนี่ยขายได้แค่แปดเหรียญเองนะคะ อย่างไข่สีเขียวก็ขายได้แค่สิบห้าเหรียญเองคือน้อยมากเลยอะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นไข่ที่ฟักได้นะคะ แต่พี่เอมี่จะไม่ฟักไข่สีขาวนะคะ พี่เอมี่จะขายไปเลยค่ะ เราจะฟักเฉพาะไข่ทองคำนะคะ ส่วนถ้าเล้าไหนนะคะ มีไก่ที่ชรานะคะ หรือไม่มีความสุขนะคะ พี่เอมี่ก็จะให้ฮันน่านะคะ ให้ขนมไปเลยนะ เพราะว่าขนมเธอก็เยอะมากนะคะ ทำขนมทองคำนะ คือถุงนึงอ่ะ คิดดูถ้าเราขายอ่ะ เราได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญแน่ แต่พี่เอมี่ก็จะไม่ขายนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาถ้าเกิด ไก่ชราแล้วเรา นี่ไงอย่างไก่ตัวนี้ชรานะคะ เราสามารถขายเขาได้นะคะ เนี่ยแลกเปลี่ยนกับเงิน ห้าสิบหก เหรียญเอง เอ๊ะ ทำไมตัวนี้ขายได้น้อยจังเลยอ่ะ อันนี้ก็พี่เอมี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมขายได้น้อยนะคะ แต่ปกติเนี่ยจะขายได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้ขายได้ ห้าสิบหก เหรียญ <laughs> โอเค คือไก่ทองคำเขาสามารถช่วยเราทำสวนได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่เอมี่ก็จะให้ฮันน่านะคะ ยึดอาชีพเลี้ยงไก่ทองคำนะคะ เป็นอาชีพหลักค่ะ ส่วนพี่ลามานะคะ ก็ยังอยู่นะคะ พี่ลามาเราก็จะเลี้ยงเขาไว้ดูเล่นไปอย่างนั้นนะคะ คือเขาก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ ขนเขาก็สามารถขายได้เหมือนกันค่ะ คือถ้าเราให้ขนมที่มันสามารถให้ขนสีสีได้อะ ยิ่งขนมทองคำนะคะ ให้ขนสีทองนะคะ ขนสีทองนะคะ ก็สามารถขายได้ราคาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองมาตัดขนสีทองดูนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ขนสีทองนะคะ คุณภาพดีเยี่ยมเนี่ย ได้กองละ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเลยนะคะ ซึ่งแล้วแต่คุณภาพเหมือนกันค่ะ บางทีก็ได้ สามร้อย เหรียญ สองร้อย เหรียญ แล้วแต่คุณภาพจริงๆนะคะ ลามะตอนนี้อยู่ในช่วงวัยเต็มวัยนะคะ โอเค เราขายไปเลยม้าขนสีทอง เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะ โอเค ส่วนพี่วัวนะคะ ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ตอนนี้พี่วัววัย เต็มวัยแล้วเหมือนกันนะคะ โอเค ให้ฮันน่าทำความสะอาดพี่แกหน่อยนะคะ พี่วัวก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราให้ขนมทองคำนะคะ นมที่ได้ก็จะเป็นนมทองคำนะ แต่พี่เอมี่คิดว่านะคะ พี่เอมี่จะเลี้ยงพี่วัวเอาไว้ดื่มนมค่ะ หรือว่าเพื่อเอานมเขานะคะ มาทำเป็นชีสเพื่อทำอาหารเท่านั้นค่ะ ฮิวโก้ลูกชายเขามาช่วยทำความสะอาดด้วยนะคะ โอเค ให้ขนมแห่งมิตรหน่อยละกันนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ได้จัดสรรเนื้อที่นะคะ เพราะว่าพี่เอมี่ได้ให้ฮันน่านะคะ ปลูกต้น ต้นเนี้ยค่ะ ต้นอะไร ต้นวัวเพิ่มนะคะ แล้วก็เราได้ซื้อ กล่องเก็บผึ้งมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นส่วนผสมของการทำขนมทองคำค่ะ ทีนี้พี่เอมี่เนี่ยบอกตรงๆเลยนะคะ ยังไม่เคยเล่นต้นนี้เลยอะ คือก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ลองให้ฮันน่าไปเล่นหน่อยละกันนะ มันจะดุไหมอ่ะ คือเขาบอกว่ามันสามารถฆ่าฆ่าเจ้าของได้ด้วยนะ คือพี่เอมี่ก็กลัวเหมือนกันนะ ฮันน่าป้อนอะไรอ่ะ ต้องต้องเป็นป้อนพวกเนื้อสัตว์แน่เลยห่อแบบเนี้ย เอ้า ไม่ให้มันกินล่ะ เดี๋ยวมันก็กินตัวเองเข้าไปหรอก อะไรอ่ะ ทำไมฮันน่าไม่ให้อ่ะ ดูแล้วมันดุเหมือนกันนะคะเนี่ย นะ โอเค ให้ฮันน่าออกมาดีกว่านะคะ ก่อนที่จะโดนพี่วัวเนี่ย จับกินนะคะ คือพี่เอมี่ไม่รู้ว่าเขาจะแบบได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ผลมันยังไงนะ ให้ตายสิไม่รู้จริงๆนะคะ ยังไม่เคยเล่นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอมี่ก็คงมาเล่นที่หลังนะคะ ตอนนี้ให้ฮันน่ามาเก็บน้ำผึ้งค่ะ ส่วนบ่อปลาก็ยังอยู่นะคะ บ่อปลาซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้ตกปลาเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลี้ยงปลาไว้ถ้าเกิดเราอยากกินก็ ก็มาตกกินแค่นั้นเองนะ โอเค ส่วนแปลงพืชยักษ์นะคะ พี่เอมี่ก็จะเน้นให้ไวกิ้งนะคะ เป็นคนดูแลค่ะ เป็นคนใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ กำจัดวัชพืชต่างๆนะคะ ซึ่งก็บางครั้งฮิวโก้นะคะ ก็มาช่วยด้วยค่ะ ฮิวโก้ก็ต้องหัดไว้นะลูก เพราะว่าอีกหน่อยเราก็ต้องดูแลฟาร์มแห่งนี้นะ โอเค อ้าว ฮิวโก้วิ่งกลับเข้าบ้านไปแล้วนะคะ คือฮิวโก้เขายังไม่สามารถใส่ปุ๋ยให้พืชได้ค่ะ เพราะว่า ทักษะการทำสวนเขายังไม่เยอะพอนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้ฮิวโก้นะคะ เขามาช่วยทำความสะอาดนะคะ เล้าไก่นะ มีเล้าไหนสกปรกมั่ง เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ โอเค เล้าสะอาดทุกเล้าเลยนะ งั้นพี่เอมี่นะคะ ให้ฮิวโก้นะคะ มาโปรยอาหารให้ไก่แทนนะคะ คือไก่เราเยอะค่ะ บางทีการให้อาหารรอบเดียวก็ไม่พอนะคะ เดี๋ยวไก่เราจะไม่อิ่มนะ นี่ไงหิวโหยไม่มีความสุข อื้อหือ ไก่ปีศาจตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ได้ทำไก่ปีศาจไว้สองตัวนะ ก็คือตัวนี้นะคะ ไก่ปีศาจตัวเมียด้วยนะคะ เพราะว่าไก่ปีศาจตัวเมียเนี่ย ถ้าเขาไข่ออกมาเนี่ยจะได้ไข่หินออบซิเดียนนะคะ ซึ่งขายได้ราคา <laughs> ก็เลยทำไว้นะคะ ตัวนี้มันซ้อนกันอยู่สองตัว นี่ไงไก่ทองคำตัวเมียนะคะ แล้วก็ไก่ปีศาจ ตัวเมีย โอเค มีความสุขทุกตัวนะคะ แทบทุกตัวแหละพี่เอมี่ว่า เนี่ยเห็นปะ เพราะว่าเราให้อาหารเยอะอะ เนี่ย จิ้มไปก็มีแต่ตัว อ้าว ตัวนี้ไม่มีความสุข อ๋อ มันเป็นตัวผู้ โถ น่าสงสารตัวผู้นะคะ <laughs> คือตัวผู้จริงๆแล้วนะ คือพี่เอมี่แบบ ไม่ค่อยได้เน้นอะ อืม แต่การมีไก่ตัวผู้เนี่ย มันจะทำให้มีไข่ที่ฟักได้ค่ะ ตอนแรกพี่เอมี่ก็กะว่าจะไม่เลี้ยงไก่ตัวผู้นะ แต่ก็พอดีไปอ่านเจอบทความที่เขาบอกไว้นะคะ ว่าเราต้องเลี้ยงไก่ตัวผู้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีไข่ที่ฟักได้ ส่วนตอนนี้นะคะฮันนี่ไปเรียนนะคะ เดี๋ยวรอฮันนี่กลับมาก่อนละกันนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะฮันนี่นะคะกลับมาจากที่โรงเรียนแล้วนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมฮันนี่เปลี่ยนไป ก็คือพี่เอมี่ได้เปลี่ยนช่วงวัยให้กับ ฮิวโก้แล้วก็ฮันนี่แล้วนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ฮิวโก้ค่ะคือเปลี่ยนจากวัยเด็กมัธยมนะคะ เป็นวัยหนุ่มสาวนะ เพราะฉะนั้นเขาเลยดูไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ ส่วนฮันนี่นะคะพี่เอมี่เปลี่ยนจากวัยเด็กนะคะ เป็นวัยรุ่นนะคะ โตขึ้นมาคือสวยมากเลยนะคะพี่เอมี่ชอบจังเลยอะ <laughs> แทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะพี่เอมี่แค่ไปปรับ ผมแล้วก็ปรับเสื้อผ้าให้เขาเท่านั้นนะคะ คงสวยเหมือนแม่เธอค่ะ <laughs> สำหรับฮันนี่เองนะคะพี่เอมี่ก็ต้องค่อยๆสอนให้เขาทำฟาร์มนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มให้เขาหัดทำอาหารก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนงานในฟาร์มนะฮันนี่ยังไม่เคยลองทำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดเขาว่างๆเราก็ค่อยให้เขามาช่วยนะคะ เพราะตอนนี้เขาก็กำลังเรียนอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเวลานะคะ เพราะว่าการบ้านก็เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเท่ากับว่านะคะตอนนี้นะคะ ครอบครัวของฮันน่านะคะคือมีความสุขมากๆนะคะในฟาร์มของเธอนะคะ แล้วก็เป็นฟาร์มที่สมบูรณ์แบบค่ะ แล้วก็มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็น่าอิจฉาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่เอมี่ก็ขอจบนะคะ The Sims สี่ Cottage Living นะคะ ไว้ที่ อี พี สามสิบ แค่นี้นะคะ แต่อาจจะมีซีรีส์เล็กๆนะคะ ให้เขานะคะ ก็เดี๋ยวพี่เอมี่ขอไปคิดก่อนแล้วกันว่าจะมีซีรีส์อะไรดีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอมี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ